ไม่ได้ดิเราต้องหาได้เยอะดิ สี่สิบจุดดิต้องจำอ่ะ บ้านคนรวยอ่ะ
เอ้ยผมผมไหว
พี่จะปั้นเองให้ไปหาคนรวยใช่ปะ
คนรวยเลยเหรอ
คุณต่อยออก
ตายเหี้ย
เจ็บตายไปก็ตรงนู้นเออจบไป
โอกาสมันยังไม่มีแต่พวกมึงจะเตรียมช่วยให้เดินมายังหล่อเลยพวกกูเคียวสวย
อยู่ไหนน้อง อะ
ครับ
ไม่ค่อยเอาอะไรแล้วได้เข้าแก๊งไหมเอาเราแล้วเอาอะไรแล้ว
เอาครับไปซ่อมรถมาคร
เดี๋ยวแลนไม่ยืน
ับ
เนี่ยทดสอบหาจุดเลยว่าบ้านอยู่ตรงไหนถามถามจุดบ้านให้ขับพาให้ขับพาพาหาบ้าน
อะ
เออหาบ้านไปยัง
รู้พอรู้อยู่ครับพอรู้อยู่
ให้ให้หลำนั่งไงให้ผู้ให้ Phuphawinterfell_(มีขีดข้างหลังด้วย)
รู้ประมาณแค
เออห่าไปยังครับ
สิบสิบห้าจุดครับสิบห้าจุด
ไม่ได้ดิเราต้องหาได้เยอะดิ สี่สิบจุดดิต้องจำอ่ะ บ้านคนรวยอ่ะ
เอ้ยผมผมไหว
พี่จะปั้นเองให้ไปหาคนรวยใช่ปะ
คนรวยเลยเหรอ
ใช่เอาทำไมอ่ะ
เพราะพี่เกียจหาแล้ว
คนรวยเป็นไร
เออไม่ไม่มีไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
เออเองต้องไปอยู่ไปคนรวยอ่ะบ้านคนรวยอ่ะ
แต่ตอนนั้นผมถามไปจูนะถามไปจูว่าจูพาพาพี่จำบ้านหน่อยจูบอกว่าจำไม่ได้นะไปถามคนอื่นจูบอกเงี้ย
เออไม่เป็นไรวันนี้ไม่โกรธเนี่ยน้องมันทำงานดี
เอ้า อ๋องานดี
ทำดีวันนี้
เป็นงานดีไหม
ทำดีทำดีปิดอย่างเดียวอ่ะปิดแมสอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ ปิดแมสเหรอขนาดกินยังปิดแมสแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
<laughs> เห็นจูบอกว่านั่งข้างพี่หม่องพี่หม่องแย่งกินหมดเลย จูบอกไม่อิ่ม
ใช่เหรอแล้วถามบอกอิ่มหลับด้วย
อันนี้ นี่หลับอันนี้กลับห้องบอสเดี๋ยวไปไปบ้านเลยนี่น้องกลับบ้านเลยนี่
ตอนแรกก็บอกให้มานอนนี่
อ๋อ
ไกลก็แต่ว่าอยากกลับบ้านแหละก็ใจก็กลับไปไม่เป็นไร เองต้องเรียนรู้ลายคนรวยจากแอเรียลนะ หรือไม่ก็มาโคตรนะ
ได้ครับคนรวยเหรอ
โอเค ใช่ใช่บ้านคนรวย ต้องหาให้หมด
แล้วปกติบอสนี่ก็หาแถวบ้านคนรวยใช่ไหมครับใช่ไหมหาบ้าน
มันลายเยอะละมันลายเยอะมันลายเยอะมันคนเยอะละ
อ๋อ กลัวจะทับเส้นกันใช่ไหม
อ่าแต่ก็ถ้าได้เองมาคนนึงก็ยังดีก็ดี พี่ส่วนมากพี่หาแถวเส้นบูธไหลลงไปข้างล่างข้างบนก็เป็นโซนเลี้ยวอีกโซนอีกหนึ่งก็เป็นโซนมาโคตร สองคนเขาจัดการ ไอ้เหี้ยได้อะไรเนี่ย
ไม่ไม่มีปัญหาครับบอสผมน่าจะทำได้อยู่ว่าคนรวยอ่ะ
ได้ได้ได้ Phuphawinterfell_(มีขีดข้างหลังด้วย) มานี่น้องเปิดเสร็จไม่ต้องเปิดอีกนะเดี๋ยวให้ไปลองงานหน่อย
โอเคครับโอเคครับ
ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ ร้านหน่อยน้องร้านหน่อย เอาถุงมาให้พี่เลย เอ้ยเอาถุงไปให้คนอื่นก็ได้ใครก็ได้ให้คนอื่นเปิดอ่ะ ตึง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 
พี่น็อตกิฟมาแล้วพี่ ขอบคุณครับ
หึ อะไรนะ นี่เอาของให้ใครเอาของให้ใคร
ไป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 จองไปจองไว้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 ไปจองขับรถขับรถขับรถไปเดี๋ยวค่อยให้ของอื่น
จจอง
ไปที่ไหนนะที่ไหนนะ
รถไหนครับรถไหน
โค้งบาง
เอาไปเลยคันไหนหยิบไปเลยโค้งบางนารู้จักไหม
ยังยังครับยังเลขได้ไหมเลขขอเป็นเลข
อ่ะ สองสองสี่สองสองสี่ สองสองสี่สองสองสี่ รถ mark map อีก
ถนนเบย์ซิตี้อ่ะสองสองสี่อ่ะซูม map เข้าไป
ไหนครับสองสองสี่
เออเนี่ยเราเปิดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยกูกูมาสองทิศติดเลยเพื่อน
ชิบหายแล้วเจอจะสองสองห้า ฮะ มันอยู่ไหนวะ เจอแล้วครับเจอแล้วครับกำลังไปครับตรงชายหาดใช่ไหมอ่ะ
อยู่แถวถนนเบย์ซิตี้สองสองสี่ครับ
อ๋อบ้านแถวชายหาดใช่ไหม
ใช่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 
โอเคโอเค ทางไหนวะไอ้เหี้ย หลังไหนครับหลังไหน มีคนอยู่ไหม
สองสี่ตรงถนนเบย์ซิตี้อ่ะซูมดูดีๆเป็นแถวตึกอพาร์ตเมนต์อ่ะ แต่ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะ
แล้วกูไม่จอดตรงไหนน่ะ อ๋อเจอแล้วครับ มีคน
กูพาไปคนเดียวเหรอตอนนั้นเราจะไปเนี่ย
ใช่ใช่ มีคน มีแม่คะนิ้งอยู่อะ
นักเรียน
งัดอยู่หรือเปล่า อ่ะอันนี้งัดอยู่ป่ะครับเนี่ย
มันอยู่หรอ
งัดแล้วครับงัดแล้ว
สองห้าหกบ้านซีเจ
โดมดดดมใดได้ดูเลยนะโดมดดก็เด็กได้
ฮะ
ภูผา let's go.
เราไปครับ
ลม จอดรถแล้วพังนะ
ดมอะไรวะอะไรดมดมวะเมื่อกี้ ได้ครับงัดได้ครับงัดได้
ถ้างั้นเลยน้อง
ไม่มี ไม่มีหรอกครับ
หมองมีเบ้ามองอ่ะ หมองมีไหม
เหี้ยข้าวจะหมดไอ้สัตว์ชิบหายละ
ใครขโมยเสียงแหวะ ใครงานข้างในใครงานข้างนอกอ่ะ
ผมขอข้างในได้ไหม
ให้น้อง น้องมาลอง
เราปีคอบอกให้เอาไปให้บอก
ไม่มีครับไม่มี มันมันมีเสียงอะครับแต่ว่ามันยังกด E ได้มันคืองัดไปยังครับ
E ได้ก็คืองัดได้ครับมันเสียงมัน
ได้ได้ได้งัดได้
กดออกวอลอยู่หน้าประตูนะจะกดออกวอลอยู่หน้าประตู
ใช่ครับมันเคยมีคนทำผิดพลาดไปแล้วนะ
กดออกวอลอยู่หน้าประตูคืออะไรนะครับ คือต้องออกวอลก่อนใช่ไหมก่อนเข้าไป
หน้าประตูด้านใน
ให้ slash วอลศูนย์ก็ได้ไม่ก็ เอฟ แปด อะ V O L แล้วก็ศูนย์ก็ได้ครับ
อ๋อ
ปิดเสียงวอลไม่ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ให้ปิดเสียงวอลแบบไม่ต้องไม่ได้ยินเสียง
ใช่ครับไม่งั้นเวลาเพื่อนคุยกันมันจะไม่ได้ยินเสียงตอนงัดบ้าน
โอเคครับ
เชี่ยแค่รถผมไปวะ ติดไปด้วยติดไปด้วย
พี่มองพี่มองขอข้าวหน่อยพี่
ไม่มีอ่ะ ครับป่ะมีคนจะเอาข้าวมีคนจะเอาข้าวให้กูผ่านไหมถึงจะได้แทงแล้วดี มีไหมมีไหม
มีข้าวไหมครับเนี่ย
มีกูผ่านมานี่มา
ให้ก็ได้ตอนนี้เก็บของ
ข้าว
ข้าวไม่มี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาพี่เอาพี่มา เรียกมันขับรถพี่มา
เราเข้าเราเข้า
ใครเอารถผมไป ติดไปด้วยติดไปด้วย
เอ่ออยู่อยู่กับผมผมขับมาปูซัมเมอร์
แต่แอเรียอยู่
โอเค
สุกี้มีสี่นะห้าหกหกคนสุกี้
กำลังไปกำลังไป เล่นไปก่อนเลยนะกำลังไปจะถึงแล้ว
เล่นเลยก็ได้เล่นเลยก็ได้บอกเขาว่าเดี๋ยวมันอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันรีก่อน
เดี๋ยวพี่เปิดเองน้องเดี๋ยวอยู่ที่พี่น้องเดี๋ยวใช่ไหม
ดูเพื่อนนะ พี่เอาไปเลยพี่
กูต่อยออก
ตายเหี้ย
พี่เล่นคู่ดิต่อมาต่อต่อต่อเล็งสักตัว เอา ยัด เจ็บตาย ต่อต่อต่อไม้ออกเลยไม้ออกเลยมามา ยัดเลยยัดเลยสวยสวยสวย
ไปไปเดิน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 ไป
เอายังไม่หมด
สองคนสองคน
ไม้ไม้ไม้ไม่ออกเลยออกเลยออกเลยมีดแยกแยกแยกกันจับคู่แยกกันจับคู่
ด้านหลังหัวหมีหัวหมี
พี่พีชชอบชอบชอบแม่นๆเลยพี่
งัดเลยงัดเลยงัดเลย
งัดเลยงัดเลย
ข้างหลังเขาเติมปะเนี่ยข้างหลังเขาเติมปะเนี่ย
ไม่ เขาเล่นไหมน่ะถามเขาดิ
อ๋อไม่เติมใช่ไหมโอเคครับ
เขาไม่เติมให้เขามาชูเพื่อนเลยทั้งนั้นนะ
เอาไปช่วยเพื่อนแล้วไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนเลยพี่ไม่เติม
ให้ไปแล้วให้น้องไปแล้ว
ได้แล้วครับขอบคุณครับครับ
อย่างนั้นอ่ะภูผา ข้างนอกให้ภูผาคนนึงเนี่ย
ข้างนอกเหรอข้างนอกไม่เป็น
ตามลำลำ
ใครข้างนอกเซียนเซียนอ่ะ ผมเองเอาเลย
แป๊บนึงครับขอแป๊บนึงต้องหมุนซ้ายก่อนใช่ไหมครับรอบแรกหมุนซ้ายหาศูนย์
ซ้าย
ซ้ายซ้ายสองที
ซ้ายสองที
ไม่ไม่
งัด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 เข้าไปข้างในก่อนงัดเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนงัดเข้าไปข้างในก่อน
เดี๋ยวก็ได้อ่างหรอกงั้น
แป๊บนึงครับขอขอลองพลิกได้ไหมขอลองพลิกได้ไหม
โอเคมันมอบแล้วหนึ่ง
อ้าว
เอ้ย
กูว่าไม่ได้ทำนี่อ่ะไม่ได้ทำเนี่ยดูตรงนั้นน่ะจะรีก่อนเนี่ย
ไม่จริงๆให้ไปแล้วนะเราปิกอันหนึ่งอ่ะ มันมา
หมุนซ้ายก่อนหนึ่งที ให้สุดให้สุดก่อนหนึ่งรอบปุ๊บแล้วก็มันจะต้องไปซ้ายอีกหนึ่งรอบไปเลขศูนย์แล้วจะดังกิ๊ก ทีนี้ไปขวาเลยขวาค่อยกด
F F แปด แล้วปรับเสียงเป็นสิบเต็มไว้ก็ได้จะได้ได้ยินชัด
ไม่ไหนเนี่ย
ให้เหลือรถให้ผมเอาไว้เอาไว้หนีเผื่อไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับซัมเมอร์ซัมเมอร์ซัมเมอร์นี่นี่เอาอันนี้ไปไหน
พลิกได้ยังครับ
หรือว่าจะอะไรจะเอารถอะไรหนีหรือยังไง
ต้องงานให้เสร็จอ่ะงานให้เสร็จแล้วจุดที่สองมันจะขึ้น
อันนี้ผมกดได้เลยไหม
ไม่กดเลยกดเลย
กดได้ใช่ไหมโอเค
กดปุ๊บแล้วก็งัด
มาละ
อย่างเดียวรถ
รอรอเข้าไป
แต่ตอนมารถเยอะ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วสอนผู้บาด
เราดูผลงานมาเลยบ้านหลังแรก
ไป ไปที่ไหนครับซ้ายขวา
เดินไปประตูสุดท้ายอ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ยผมไอ้เหี้ยผมสอนตลอดไม่ได้
หมุนซ้ายใช่ไหมครับ
สอนได้คนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวมันก็
ลูกศรสีแดงๆเลยมันจะมีลูกศรสีแดง
มันจะขึ้นบอกเองว่าตรงไหนงัดได้
ตามเซนส์ไปเรื่อยๆพอไปจบอยู่ตรงใต้บันไดมันจะมีทางเดินบันไดเลี้ยวขวา
หมุนซ้ายหาศูนย์ใช่ไหมหมุนซ้ายหาศูนย์ใช่ไหม
มีใครมีใครมา
รอบแรกรอบแรกเป็นศูนย์ใช่
หมุนเร็วได้เลยใช่ไหม
แล้วก็กดซ้ายหมุนได้เลย
ศูนย์อ่ะแล้วค่อยเริ่มหมุนขวาทีละ
หมุนขวาทีนี้ใช่ไหม
เอาละเลี้ยวถึงเลขยี่สิบแน่
ถ้ากิ๊กแล้วต้องทำไงต่อ
มันมันให้เซ็น
ถ้ากิ๊กแล้วก็หมุนหมุนซ้ายยาว
กิ๊กแล้วไงต่อหมุนซ้ายยาวใช่ไหมหาศูนย์เหมือนเดิม รอบแรก
รอบแรกหาศูนย์ครับ ที่สองค่อยๆเคาะไปฝั่งขวา เคาะแบบไม่ต้องกดชิปก็ได้ รอบที่สามรอบที่สามถ้ารอบที่สองมันดังแก๊กแล้วแล้วก็ลากซ้ายต่อได้เลยรอบที่สามอะซ้ายยาวเลยชิปแล้วก็ซ้าย
ไปแล้ว แล้วก็ไปตรงหน้าตู้ใช่ไหมหน้าตู้วางหนังสือ
ใช่ครับจุดแดงๆจุดแดงๆจุดถัดไป
มันมีในห้องด้วยนะในห้อง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ย้อนดูพี่ถนนหน่อยไม่เห็น อะไรแล้วมันช็อตไหนอะใครจะไปรู้วะไม่เคยไม่เห็นเหมือนกัน ตอนนี้เหรออ๋อผมไปเข้าน้ำพอดีเลยไม่ได้ดูอะดูให้กันนะ
ประมาณนั้นนะพูดสั้นๆไปประมาณนั้น ไออีไอรีนมาเป้า เก้าอี้ว่างหนึ่ง
อ่ะย้อนให้แล้วนะย้อนให้แล้วนะ
อะไรอ่ะ
พอพอพอกลับก่อนแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย โว้ยเอ้ยเหี้ย ดูเออกกไปอ่ะไอ้เหี้ย อุ้ยเราเป็นอะไรกันนะ ไอ้เหี้ย มึงไม่อยากให้กูตายใช่ไหมล่ะอะไอ้เหี้ยอยากให้กูตายใช่ไหมไอ้เหี้ยกูรู้กูก็รู้ว่ากูเขินเขากูจะให้กูไม่อยากให้กูดูเขาอีกอ่ะ
เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมามาเป็นแฟน ปีก็ฮักผมเป็นน้องใจ